สวัสดีทุกคนนะครับกลับมาพบกันอีกแล้วกับ PK Gaming นะครับ เดี๋ยววันนี้เรายังอยู่กับ Party Animal อยู่ในโหมด Nemo Kart นะฮะ รอบที่แล้วคาใจมาก มาดูกันว่าวันนี้จะได้ที่หนึ่งไหม อ่าเดี๋ยวลุ้นกัน มาเหมือนเดิมวันนี้เรามากับเจ้าเป็ด ไป ไม่รีรอฮะ รถเดิมเพิ่มเติมคือเป็ด มาดูกันเลย วันนี้เราจะทวงแชมป์กลับมาได้หรือไม่ สาม สอง หนึ่ง go เอาฮะ ขึ้นมาอันดับแรก โอ้ หมุน ไปกันนะ ไปกันเลย ไปกันเลย ได้ไนโตรมาหนึ่งขวด อ๋ออ๋อตอนนี้เรายังอยู่อันดับที่สี่อยู่นะฮะ โอ้ โดนน้ำแข็ง โอ้โห อ่า ไปฮะ ยิงมันเลยนะฮะ โอ้โอ้โอ้ไปไปไป อ้าว แล้วผมก็เก็บไม่ได้ เก็บไม่ได้ทั้งอันเลย ชีวิต ชีวิต ใครยิงน้ำแข็งมาอีกแล้ว เราจะรอดไหม เราจะรอดไปถึงเส้นชัยไหมนะฮะ ไป ไปฮะ โอ้โห หมด ใครช่างทำกับน้องเป็ดได้ อ่ะ เรายังอยู่ที่สี่ ณตอนนี้ อ่า โอ้ทำไมรู้สึก มา ไปฮะยิงรัวๆให้หมดหลอดไปเลย โอ้โหอะไรครับหน้าข้างหน้าอะไรครับหน้า ข้างหน้าอะไรกันครับหน้า โอ้ ไม่ ที่เท่าไหร่ฮะ ที่หกนะครับ รอบที่สองครับผม มาดูกัน สอง หนึ่งไป อ่าอยู่แรกๆก็จะโดนนะฮะเตรียมตัวเตรียมใจไว้ได้เลย โดนแน่ๆยังไงก็โดน ยังไงก็โดนนะฮะไม่ต้องกลัว จะโดนอะไรแค่นั้นเอง ไปไปโอ้โอ้โหชนผนัง โอเคฮะไป ยังอยู่ต้นเกมอยู่นะฮะ เราใช้เกราะก่อนเลย ไปครับผม ไล่มาอันดับที่สี่ ไปฮะไปฮะไปฮะ โอ้มีอะไรมาข้างหลังด้วยนะ รอบที่สอง โอ้โหโดน อ่าอ่า ใช้ตัวช่วยนะ ไปฮะไปฮะ โอ้โห มาดูว่าจะมีปาฏิหาริย์ไหม หกเหมือนเดิม ได้ที่หนึ่งไหมนะฮะ อ่าเป็ดเจอห่าน แล้วสรุปใครเป็ดใครห่านไม่รู้ หรือว่าเราห่านวะ สามสองหนึ่ง ไปฮะ อ่าประเดิมก่อนเลยตั้งแต่ต้น ประเดิมก่อนเลยดริฟไปก่อนนะแล้วเราก็ยิง โอ้โหเราไปชนเขาทำไม ชนเขาทำไมก่อน ไปฮะไป อ่า โอ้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 ไม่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  ไปครับไปครับ หรือว่าดวงเราจะได้อยู่แค่ที่หกไหม ไป เราจะได้แค่ที่หกหรือเปล่ามาดูกัน ยิงในโตรรัว ในโตรรัวชาวบ้านเขาไปไหนกันหมดแล้วไม่รู้นะฮะ ริฟโชว์ไปหนึ่งกลุ่มอ้าวอ้าวยิงในโตรไปอีกหนึ่งที โอเคฮะ เหมือนจะมีใครยิงอะไรมาข้างหลัง ใช้อันนี้ฮะอ๋อโอเค ตัวช่วยของเรา ตัวช่วยของเราฮะ ตัวช่วยที่จะทำให้เราแซงคนอื่นได้ อย่างโกงบอกเลย อย่างโกงอะคุณผู้ชม อ่ามาอีกหนึ่งตัวฮะ โอ้ยังกรุบติเงี้ยอ่า อ่าอ้าวมาสิ ยิงยาวๆไปยิงยาวๆไปโอ้โหมันแรงเกิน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  หลุดโค้งหลุดโค้ง ไปฮะ ยิงยาวๆเอากล่องคู่ อ่า โอ้โห ขับเป็นเป็ดเมาเลยฮะ โอ้โห ไม่ไม่นะโอเค มาดูกันครับว่า ดวงเราจะอยู่กับที่หกจริงไหม หรือเราเกิดมาเพื่อที่หก มาถึงก็เอาเลยฮะประเดิมก็เลยเรา เราก็โดนด้วย ไป ไป จะหล่อยเขาโดนเล่นซะเอง ปึ๊บอ่ะ ต้องบอกก่อนว่าเรายังเลี้ยวไม่คมนะฮะ เป็นอะไรที่เลี้ยวยากมาก หรือรถเราเบาวะ โอ้โดนกล้วย อือหือ เสียหลัก โอ้โห ดีขึ้นมาหนึ่งอันดับนะ เป็นยังไงกันบ้างครับกับโหมด Nemo Go Kart ใน Party Animal นะฮะ สรุปวันนี้เราก็ไม่ได้ที่หนึ่งนะ ไม่ไหวจริงๆนะครับ ตึงกันเหลือเกิน อ่ะ ใครสำหรับใครที่มีเทคนิคดีๆในการขับในโหมดนี้นะครับ คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะฮะ สำหรับวันนี้ก็ ลากันไปก่อนนะครับ อ่า อี พี หน้า เราจะพาไปทำอะไร อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย